โคตรแรงอ่ะ <laughs> เนี่ยควันท่วมครับโอ้โห โคตรโหดอ่ะ รถตรีนี่จมมิดเลย
ไหวไหมครับไหวไหม
<laughs>
แรงอยู่แล้วครับรถนี้
เนี่ย เมื่อก่อนผมก็ใช้รุ่นนี้แล้วครับแรงดีนะ แต่ไม่มีตกเลยครับ แต่รถคันนี้มันหลายปีแล้วนะ เลย โอ้ ขนาดโคลนยังลึกนะไปได้เฉยอ่ะ เยอะ โหดจริง <laughs> โอ้เกือบหมด รถตรีมันตึงนะไม่ธรรมดานะรถตรี ใส่เกียร์หนึ่งมันก็ช้ารอบช้าเกิน โคตรลุยครับคันนี้ โอ้ <laughs> โอ้ซูมมานเลย อยู่ไกลเกิน เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆ ดูแบบชิดขอบสระ เอาเดี๋ยว พามาดูใกล้ๆเลย รถโหดในตำนานครับ ทุกวันนี้ยังโหดอยู่เลยนะดูอ่ะ ต้องพยายามยกผาช่วยนะ ไม่งั้นรถติดครับ ว้า โหดจริงครับโหดจริง สุดท้ายก็ติดครับ โอ้โห โหดโหดโหด เดี๋ยวเราไปเอารถไถดันฮะ <laughs> ฮะ โอ้โอ้โอ้ เอาลบคลิปไป 2-3 นาทีแล้วยังจะเต็มอีกอ่ะ เราดัน